สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะในช่วงเดือนกรกฎาคมหรือเดือนหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะแอนก็ย้ำเหมือนเดิมเนาะว่านี่คือการดูดวงโดยรวมค่ะเป็น general reading เป็นพลังงานรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวอาจจะไม่ได้ตรงกับชาวราศีสิงห์ทุกคนนะคะก็ดูไว้เป็น guideline แต่ว่าถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัว มีคำถามส่วนตัวที่อยากจะถามนะคะ ก็ add ไลน์กันเข้ามาได้นะคะ ID Line รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปแอนใส่ไว้ให้แล้วนะคะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ดวงของชาวความรักของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนาะในเดือนกรกฎาคมนะคะ ขอเริ่มต้นที่คนโสดก่อนเช่นเดิมค่ะ คนโสดเป็นยังไงบ้างในเดือนหน้าขอดูหน่อยค่ะชาวสิงห์ ช่วงนี้ปัญหาบางคนมีปัญหาค่อนข้างเยอะ บางทีเป็นปัญหาที่เราไม่ได้ก่อ หรือเป็นปัญหาที่เราไม่ได้สร้างเองอะค่ะ เป็นปัญหาที่พัวพันจากคนอื่นสร้างให้นะคะ แล้วเราต้องมาตามแก้หรือเราต้องมาตามชดใช้นะคะ ก็อาจจะมีเรื่องให้ซีเรียสปวดหัวนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวในเดือนหน้านี้ทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลาย ทุกอย่างจะค่อยๆผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดี ด้วยความสามารถของตัวคุณเองนะคะ ขอให้เชื่อมั่นในความสามารถของคุณ คุณเป็นคนเก่งอะณ เวลานี้คุณอาจจะยังรู้สึกว่าฉันจะแก้ยังไง ฉันเบื่อเหลือเกินปัญหาพวกนี้เอาอีกแล้ว เป็นอีกแล้ว หรือแบบเกิดขึ้นแบบนี้อีกแล้ว หรือบางทีอาจจะโดนเข้าใจผิดอย่างเงี้ยค่ะ โดนเข้าใจผิด บางคนโดนใส่ร้าย เรื่องไม่ใช่เรื่องจริง ควรเอาไปพูดอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ก็ขอให้รู้ไว้ว่าให้คุณตั้งมั่นในความเป็นจริงอะค่ะ ไม่ต้องไปตอบโต้ ไม่ต้องไป ใช้ความรุนแรงแก้ปัญหาหรือไปแสดง พฤติกรรมเดียวกับคนอื่น หรือไปทำปัญหาเดียวกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราไม่ต้องไปทำแบบเดียวกับเขา เดี๋ยวทุกอย่างมันจะถูกแก้ไขนะคะ คุณจะพบหนทางออก ทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายนะคะ ขอให้ ดำรงอยู่ใน ความเป็นตัวเราแบบนี้แหละ เราไม่ได้ทำ เรารู้อยู่นะคะ และในเรื่องความรักเป็นยังไงบ้างเดือนหน้า ด้วยความที่เดือนหน้ามันอาจจะเป็นเดือนที่คุณยังต้องใช้เวลาไปกับการแก้ปัญหาส่วนตัวหรือการทำอะไรที่เรา จำเป็นต้องทำนะคะ มันก็เลยทำให้ความรักเนี่ย คุณยังไม่มีเวลาที่จะไปโฟกัส หรือว่ายังไม่มีเวลาที่จะไปมองอะค่ะ เหมือนกับพอชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ยจำเป็นที่จะต้อง เอาเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องการเรียนเรื่องอะไรไว้ก่อน ส่วนเรื่องความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่มีเวลาให้เราไป ให้ความสำคัญ หรือว่าบางทีมีคนมาจีบเราไม่สามารถแบ่งเวลาไปเดทหรือไปอะไรได้เลย ตอนนี้ในใจเราไม่มีกระจิตกระใจอย่างเงี้ยค่ะ เดือนหน้าเป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องทุ่มเทให้กับการแก้ไขปัญหาหรือว่าการทำงานหรือว่าการพยายามที่จะทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าควรจะทำก่อนนะคะ แล้วจะเป็นยังไงต่อไพ่มีอะไรอยากจะบอกคนโสดอีกไหม ช่วงนี้ความรู้สึกอาจจะ อ่อนไหวง่าย เป็นช่วงที่เราอาจจะรู้สึกเหนื่อย ท้อแท้ หรือว่าดาวง่ายนะคะ ก็อยากจะให้ อะไรที่ไม่ควรจะคิดก็ไม่ต้องเก็บมาคิด อะไรที่ไม่ควรจะไปอ่านไปดูไปรู้ก็ไม่จำเป็นก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ ใครจะไปพูดยังไงก็ไม่ต้องไปฟังนะคะ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยผ่านไปนะคะ ปล่อยทิ้งไปนะคะ ไม่ต้องไปสืบเสาะหา อยากจะรู้ว่าเขาพูดถึงเรายังไง เขาว่าเรายังไง หรืออะไรแบบนี้นะคะ บางอย่างก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่แนะนำว่ายังไงก็ตามในเดือนหน้านี้เป็นเดือนที่เราอาจจะต้องประคับประคองความรู้สึกของเราให้มากๆนะคะ อะไรไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ใจก็ปล่อยมันทิ้งไว้อย่างนั้นแหละนะคะ ช่างมันอย่างที่บอกนะคะ ว่าใครไม่รู้เรารู้อยู่เราไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยวความจริงมันก็จะกระจ่างมาเองนะ โอเค ทีนี้ดูไพ่คำแนะนำ Oracle หน่อยค่ะ ว้าว อ้าวไพ่ดีมาก คืออย่างนี้ค่ะ อย่างที่บอกว่าไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตาม ด้วยความที่ความสามารถของคุณ คุณเป็นคนที่ มีไอเดีย มีแรงบันดาลใจ มีอะไรหลายอย่าง อย่างที่บอกว่าคุณมีความสามารถดี ทุกอย่างไม่ว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นเนี่ย คุณจะมองเห็นวิธีแก้ คุณจะค่อยๆเก็ตไปเองว่า อ๋อ โอเค แล้วทำอย่างนี้ แล้วทำอย่างนี้ แล้วไปปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนี้นะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆไปอย่างนี้ ทุกปัญหาที่ผ่านเข้ามานะคะ จักรวาลกำลังสอนเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังสอนเรานะ ชีวิตกำลังสอนเราให้เราเติบโต ให้เรารู้ เรียนรู้ โอเค ความผิดพลาดนี้เข้ามาเพื่อสอนเราแบบนี้ เราเจอคนประเภทนี้เพื่อที่จะให้เราเรียนรู้อะไรอย่างนี้แบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไพ่บอกว่า มันคือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังอยู่กับเราอะจะอธิบายยังไงดีไพ่ใบนี้คือ ขอให้รู้ว่าพระเจ้าจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือไม่ได้ละทิ้งคุณ แต่บางอย่างเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องเจอเพื่อให้เราได้เติบโตขึ้น ปัญหาบางอย่างมันจำเป็นที่จะต้องผ่านเข้ามาเพื่อให้เราได้เรียนรู้ เมื่อวันข้างหน้าเราจะได้มีความสุขในแบบที่เราอยู่กับความสุขได้โดยที่เราเข้าใจว่าอ๋อความสุขคือแบบนี้ ความทุกข์คือแบบนี้นะคะ เวลาทุกข์เราก็จะไม่จม เวลาสุขเราก็จะไม่ระเริง แบบนั้นนะคะ อย่ามองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีจริง พระเจ้าไม่มีจริง จักรวาลไม่เห็นใจ ทุกอย่างบางทีมันจำเป็น มันมีเหตุผลของมันที่จะต้องเกิดกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ ทุกอย่างเนี่ยมีที่มาและที่ไปที่จะเป็นแบบนั้นนะ โอเค ทีนี้มาถึงคนคุยค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ขอดูหน่อยเป็นยังไงบ้าง เดือนกรกฎาคมสำหรับชาวสิงห์ แอนมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังได้ไปต่อแหละนะคะ มันก็ยังได้คุยกันอยู่ในเดือนหน้านะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นการคุยในแบบที่ว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้ หรือว่าบางทีอาจจะมามาหายหายไม่ค่อยตอบ ตอบบ้างไม่ตอบบ้าง ตอบช้าแบบนี้ แต่ว่าไม่ได้หายไปเลยนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้ถึงขนาดว่าขาดจากกันไปเลยอะนะคะ ก็ยังได้คุยกันบ้าง ก็ยังได้ทักทายกันบ้าง แต่อาจจะขาดเรื่องความสม่ำเสมอนะคะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราในตอนนี้หน่อยค่ะ คนคนนี้เขาอาจจะไม่ได้คุยกับเราแค่คนเดียวเนาะ เป็นคนที่ ถ้าเขาอาจจะมีลักษณะเป็นผู้ใหญ่กว่าเรา หรืออายุเท่าไหร่ก็ตาม แต่เขาจะมีลักษณะที่โตกว่าอายุ หรือถ้าเขามีอายุเยอะกว่าเรามากนะคะ เขาอาจจะมีภาระบางอย่างที่ต้องดูแล อย่างเช่นครอบครัว เขาอาจจะมีครอบครัวที่ต้องดูแล อาจจะหมายถึงพ่อแม่ก็ได้ ญาติพี่น้องก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงสามีภรรยาก็ได้นะคะ หมายถึงคู่ชีวิตคู่รักก็ได้นะคะ เขาอาจจะมีพันธะ มีอะไรบางอย่างที่เขาต้องไปจัดการ ที่จะต้องไปทำ เพราะฉะนั้นในเดือนหน้านี้อาจจะเป็นเดือนที่ เขาอาจจะประสบปัญหาส่วนตัวบางอย่าง ทำให้ไม่สามารถที่จะ ติดต่อกับเราได้บ่อยๆมากนัก ความรู้สึกที่เขามีต่อเราเนี่ย ถามว่าเขารู้สึกยังไงก็อย่างที่บอกนะคะ ว่าเขาเองก็ ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะคุย แต่ว่าบางอย่างมันก็จำเป็น เขารู้สึกว่าบางอย่างมันจำเป็นกว่าการที่จะมาคุยกับเราอะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็ต้องไปทำตรงนั้นก่อนประมาณนี้ แล้วจะเป็นยังไงต่อความสัมพันธ์นี้ มันก็จะยังไปได้อย่างที่บอกแหละค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นการไปในแบบที่ก็คนคุยนะ ยังไม่เห็นการพัฒนา ถ้าใครถามว่า ถ้าใครอยากรู้ว่าในเดือนหน้าความสัมพันธ์นี้จะดีขึ้นไหม จะพัฒนาขึ้นไหม ยังเหมือนเดิม ยังเป็นแค่คนคุยอยู่ แล้วก็อย่างที่บอกว่าอาจจะคุยในแบบที่มาหายๆ หรือว่าไม่ค่อยได้รับการตอบกลับ หรือว่าถามแล้วนานมากกว่าจะตอบ หรือบางทีข้ามคำถามเราไปเลย แล้วก็ตอบเราเรื่องอื่น อย่างเช่นเราถามว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้งานยุ่งไหม เขาก็จะตอบกลับมาแบบ เออคุณกินข้าวหรือยัง อะไรแบบเนี้ย ประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถามว่ายังคุยต่อไปได้ไหม ก็คุยได้ แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะนี้ก็ยังไม่อยากให้คาดหวังอะไรเยอะเนาะ ทีนี้มาดูไพ่ Oracle เป็นคำแนะนำกันนะคะ ยังไงก็ไม่อยากจะให้ ไม่อยากจะให้คาดหวังอะไรมาก บางทีถ้าเรา ไพ่บอกว่าถ้าเรา ค่อยๆนะคะ ค่อยๆ ปรับความรู้สึกของเรา หรือค่อยๆ ค่อยๆลองกลับมา แล้วก็แคร์ตัวเองมากกว่าแคร์เขา หรือลองกลับมาถามตัวเองดูว่าทำไมเราต้องรอคำตอบของเขา ทำไมเขาถึงไม่ active เท่ากับเราแบบเนี้ย ถ้าความรู้สึกของเขามันเท่ากัน ถ้าเราลองคิดวิเคราะห์ดีๆ บางอย่างมันจะปรากฏ หรือบางอย่างมันอาจจะเป็นความจริงที่ทำให้เราได้รู้ ได้เข้าใจ หรือได้ยอมรับความจริงได้ง่ายขึ้นในเดือนหน้านี้นะคะ พฤติกรรมบางอย่างของเขา คำพูดบางอย่างของเขา มันอาจจะทำให้เราได้รู้ หรือว่าได้คิดอะไรกระจ่างขึ้น หรือชัดเจนขึ้นนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ว่าจะเอายังไงนะ ทีนี้มาถึงคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ขอดูหน่อย คนมีคู่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นยังไงบ้างในเดือนหน้าเดือนกรกฎาคมนี้ขอดูหน่อยค่ะ ไพ่บอกว่าอาจจะต้องเป็นช่วงเวลาที่คนมีคู่ไม่ว่าจะเป็นเขาหรือคุณ ไพ่อาจจะเป็น vice versa สลับกัน อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องยับยั้งชั่งใจนิดนึง ถ้ามีใครเข้ามา ให้ความหวังหรือทำเป็นชอบเรา หรือทำเป็นให้ความหวังว่าอุ๊ยแบบรู้สึกดีกับเราหรืออะไรแบบนี้อาจจะต้องยับยั้งชั่งใจนิดนึงนะคะว่า เราอย่าไปเผลอไผลหรือว่าอย่าไปเผลอใจให้กับใครในช่วงนี้ที่ดูแล้วแบบอุ๊ยเป็นตัวเลือกที่ดีจังเลยตรงสเปคจังเลยสวยมากแบบที่ชอบเลยหล่อมากแบบที่ใช่เลยแบบเนี้ยอย่าลืมว่าเรามีคู่แล้วนะคะเรามีคู่แล้วหายใจเข้าลึกๆนะคะทบทวนดีๆว่าเรามีคู่แล้วนะเรามีคู่แล้วนะไม่อย่างนั้นนะคะคุณอาจจะประสบปัญหารักสามเศร้าได้นะคะ ในอนาคต ขอดูความรู้สึกของ คนรักชาวราศีสิงห์หน่อยณเวลานี้เขารู้สึกยังไงกับเราคะ เหมือนเขาสัมผัสได้ว่า <laughs> ช่วงนี้พฤติกรรมบางอย่างของคุณมันเปลี่ยนไปถ้าไพ่สลับกันเป็น vice versa ก็คือนี่คือความรู้สึกของเราเนาะแต่เขารู้สึกว่า ความรู้สึกของเขาคือพฤติกรรมบางอย่างของเรามันเปลี่ยนไปอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเรามีคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเขาอาจจะรู้สึกว่าเราแคร์เขาน้อยลง เราเอาใจใส่เขาน้อยลงเราดูแลเขาน้อยลงเรารักเขาน้อยลงจากเมื่อก่อนที่มันเคยเป็นแบบนี้ค่ะเหมือนเราแบบ <laughs> เราหันหลังให้เขาอะเราไม่ค่อยใส่ใจเขาอะไรแบบเนี้ยนะคะเราดีกับเขาน้อยลงหรือว่าแบบเราทำให้เขารู้สึกว่าเราแคร์เขาน้อยลง แล้วจะเป็นยังไงต่อไปความสัมพันธ์นี้ ทุกอย่างมันดีขึ้นได้นะคะอยู่ที่เราทำนะคะก็ อะไรที่ควรใส่ใจก็กลับมาใส่ใจนะคะอะไรที่ควรให้ความสำคัญก็กลับมาให้ความสำคัญบางทีที่ผ่านมาเราอาจจะไปโฟกัสกับสิ่งอื่นกับงานกับเงินกับการเรียนนะคะหรือไปโฟกัสกับคนอื่นมากจนเกินไปไปโฟกัสกับสิ่งอื่นมากจนเกินไป ก็กลับมานะคะกลับมาโฟกัสว่านี่คือความสัมพันธ์ของเรานี่คือแฟนเรานี่คือคนรักของเรานี่คือสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญเหมือนกันโอเคงานก็สำคัญการเรียนก็สำคัญธุรกิจการเงินก็สำคัญแต่อย่าลืมว่าครอบครัวมันก็สำคัญเนาะมันก็ต้องเดินต่อไปนะคะพยายามแบ่งเวลานะคะพยายามแบ่งเวลาบางทีเราอาจจะเครียดเนาะอย่างสมมุติว่าบางคนเรียนหนักหรือบางคนทำงานหนัก บางคนธุรกิจกำลังแบบต้องประคับประคองในช่วงเวลาแบบนี้นะคะก็เข้าใจได้แต่ก็อย่าลืมว่าครอบครัวก็เป็นสิ่งที่เราต้องทะนุถนอมเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราเชื่อมั่นในตัวเองได้ค่ะ เรา มั่นใจในตัวเองได้แต่ว่าก็อย่าให้มากเกินไปนะคะอย่าลืมว่าคนอื่นก็สำคัญเหมือนกันเขาก็เป็นกำลังให้เราเหมือนกันเราอย่าคิดว่าเรา สมมุติว่าเราเป็นคนหาเงินเข้าบ้านเยอะอย่างเงี้ยเนาะเราก็คิดว่าอำนาจทุกอย่างมันต้องอยู่ที่ฉันอย่างเงี้ยนะคะฉันชี้เป็นชี้ตายแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้เนาะมันก็ต้องประคับประคองนะคะมันต้องไปด้วยกันนะคะ อย่าลืม เรื่องของความ ซื่อสัตย์ คนเราเป็นคู่กันต้องไว้ใจกันได้ต้องพูดคุยกันได้ต้องเชื่อใจกันได้นะคะไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามเน้นความโปร่งใสนะคะเพื่อความสบายใจนะคะอย่าให้คลางแคลงนะคะบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าโอ้ถามทำไมจู้จี้จุกจิกก็ทำแต่งานบางทีเราอาจจะลืมไปว่าเรามองในมุมเราว่าเราทำงานอยู่จริงๆแต่เขาไม่รู้ไงว่าเราทำงานอยู่เลยเราเงียบไปประชุมยาวไลน์ไม่ตอบอะไรไม่บอกเขาก่อนจะเข้าประชุมก็บอกเขาหน่อยเดี๋ยวประชุมยาวหน่อยนะอะไรแบบเนี้ยนะคะก็พยายามทำให้เขาสบายใจเดี๋ยวพอเขาสบายใจแล้วเขาก็ไม่มายุ่งกับเราเองเขาก็ไม่จุกจิกเองนะคะโอเคครบแล้วทั้ง3สถานะชาวราศีสิงห์นะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ